สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็มาหาเก็บผักในสวนเนาะ หลังจากที่มันแห้งแล้งมากมากนะคะ ทีนี้พอฝนตกเนาะ นี่ค่ะ กะหล่ำปี แขนงมันนะคะ ก็ขึ้นมาให้เราได้เก็บอยู่นะคะ ตอนแรกต้นมันแห้งหมดแล้วนะคะพี่น้อง พอฝนตกมามันก็มีแขนงออกมาให้เราเก็บนะคะ กูรูก็จะเก็บแขนงไปขาย แล้วกูรูก็จะพามาชม ผลงานของเราได้กิน 3 ปี 4 ปีติดแล้วนะคะเนี่ย คือดอกกระเจียวนะคะ กูรูเอามาปลูกในสวนหลังบ้านเนาะ นี่ค่ะ นู่นอีกนะคะ พี่น้องจ๋า สวยงามมากเลย จริงๆ แล้วกูรูปลูกก็เยอะๆ นะ แต่มันยังขึ้นไม่หมดนะ มันขึ้นยังไม่หมดค่ะพี่น้อง แถวนั้นกูรูก็ปลูกหมดเลย แต่ว่ามันจะตายไหม เพราะว่าเราเอากิ่งไม้อะไรไปถมมันไว้อย่างนั้นเนาะ กำลังจะขึ้นเป็นไอ้นั่นอีกอันหนึ่ง อู้ อันนี้ล่ะ อุ้ย นี่อีกอันหนึ่งนะคะพี่น้อง ดอก อีกช่อ อีกดอกหนึ่งเนาะ สวยๆ พี่น้องจ๋า ดูต้องหาดูก่อนตรงไหนที่ นี่ค่ะ นี่อีกค่ะ เฮ้ย อันนี้ล่ะ เฮ้ย มีตั้งหลายดอกเลยพี่น้องจ๋า หลายดอกหลายช่อเลยนะคะเนี่ย โอ้โห พอฝนตกมา ฝนเพิ่งจะตกสามครั้งเองเนาะ หลังสงกรานต์เนี่ย ดอกกระเจียวของกูรูโผล่แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้โห สวยงาม สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้กูรูก็ปลูกกระเจียวนะคะ เอามาจากป่าเนาะ เมื่อไม่กี่วันนี้แหละ นี่ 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 กูรูก็ปลูกไปถึงตรงโน้นเลยนะคะ กูรูไปหาดอกกระเจียวจากป่า เอามาปลูกรวมกันที่นี่เนาะ วันข้างหน้ามันจะได้มีเยอะๆ นะคะพี่น้อง โอ้โห เป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เป็นแถวเลย เป็นแถวไปถึงนู่นเลยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ กูรูปลูกเป็นแถวมันก็เลยเป็นแถวเนาะพี่น้องจ๋า สวยงามจังเลย ทางนี้ยังขึ้นไม่เยอะนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวกูรูจะเก็บผักเสี้ยวหรือผักกะหลงนะคะ กำลังจะยอดสวยๆอยู่นะคะพี่น้อง ฝนตกมาก็มีของได้ขายเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ